สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของความรัก ซึ่งเมื่อเอ่ยถึงความรักแล้ว มันก็มีทั้งความรักที่สมหวัง และความรักที่ไม่สมหวัง ผมเองก็เป็นหนึ่งคนครับ ที่เคยไม่สมหวังกับความรัก เคยเจ็บปวด เคยเสียใจ เคยร้องขอความรัก แต่วันนี้ผมก็ผ่านมันได้แล้วนะครับ และมันทำให้ผมได้เรียนรู้ว่า คนที่ออกจากชีวิตเรา มันไม่ได้ทำให้เราสูญเสีย ถ้าคนคนนั้นทำให้เรารู้สึกเครียด รู้สึกไม่สบายใจ และเจ็บปวด การที่เขาเดินออกจากชีวิตเรา นั่นมันเป็นสิ่งที่ดีครับ บางคนผ่านเข้ามาในชีวิตเราแค่ช่วงเวลาหนึ่ง มีเหตุผลและฤดูของมัน และนั่นมันแค่หมดเวลาสำหรับช่วงชีวิตนั้นแล้ว บางคนผ่านเข้ามาในชีวิตเรา เพื่อให้อะไรกับเรา เพื่อพาเราไปในที่ที่หนึ่ง พาเราไปกินขนมที่เราไม่เคยกิน หรือพาเราไปดูหนังเรื่องแรก และเขาก็เดินจากไป บางทีเราต้องเสียใครสักคน เพื่อกลับมาเป็นตัวของตัวเอง เสียใครสักคน เพื่อให้ได้มีพื้นที่สำหรับคนที่ใช่ ได้เข้ามาในชีวิตเรา บางทีการเสียใครสักคน มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเติบโตขึ้น และแทนที่เราจะสนใจกับคนที่กำลังเดินจากไป ผมอยากให้คุณลองมองคนที่อยู่ข้างเรา คนที่คอยให้กำลังใจเราเสมอ ถ้าให้ผมเลือก ผมยินดีที่จะเหงาช่วงหนึ่ง แทนที่จะมีความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความไม่ไว้ใจ หากคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สมหวังกับความรัก หรือว่ากำลังอกหัก แล้วคุณรู้สึกว่าเคว้ง เสียใจ ผมอยากให้คุณลองคิดว่า ชีวิตกำลังจะสอนอะไรเรา ชีวิตกำลังจะให้อะไรเราที่ดีกว่าคนนี้ สุดท้ายนี้ ผมอยากบอกทุกๆคนว่า การที่เราเสียใครสักคน มันไม่ได้ทำให้เราสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันทำให้เรากลับมาเป็นตัวของตัวเอง กลับมาดูแลตัวเอง กลับมาทบทวนตัวเอง และกลับมารักตัวเอง ผมหวังว่าแนวคิดนี้จะสามารถช่วยคุณและคนที่คุณรักได้ครับ ขอบคุณครับ